โอ้โห โอ้โหปลาช่อน <laughs> ดูครับ ดูครับดูโอ้ย ดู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  ดูดูโอ้โห ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ ดูครับผม สวัสดีครับผมวิถี Prantee พาน้องนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาออกหากับข้าวกันอีกแล้วนะฮะ คือ หมายของผมนี่ครับที่อยู่ข้างหลังผมฮะ จะเป็น ฝายครับผมฝายที่อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองเดี๋ยว ถ้ายังไงก็ไปช่วยผมปักเบ็ดนะครับปักเสร็จแล้วก็คืนนี้เราจะได้มากู้พร้อมกัน โอเคครับเดี๋ยว มาดูบรรยากาศฝายที่ผม มาปักเบ็ดนะฮะ ครับ บรรยากาศ เป็นคลองนะฮะคลองเขาปิดน้ำอยู่ ครับ ดูบรรยากาศนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะหมานหรือเปล่า ผมก็ยังไม่เคยมาปักเหมือนกันครับพอดีช่วงนี้ ว่างๆแล้วก็เดินหาลูกปลาได้ก็เลย คิดว่าจะมาปักเบ็ดหากับข้าวซะหน่อย โอเคครับยังไงเราไปปักเบ็ดกันเลยนะครับ ครับเบ็ดที่มีอยู่ก็ กี่คันครับเนี่ย12 คันนะครับ และนี่ก็ เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อปลาครับผม นู่นครับ เราจะใช้ลูกปลา เกี่ยวนะครับ โอเคครับผมจะไปเริ่มปักเลยนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาปักเบ็ดตาแรกกันนะครับ นี่ครับ ปักไตแป๊บนึง โอเคครับเสร็จแล้วครับ โอเคเราไปกันต่อเลยครับอีกหนึ่งคัน ปักเสร็จแล้วนะเดี๋ยว เราไปดูกันต่อเลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งคันครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ขอ ถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนมากู้เรามาดูกันอีกทีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนกู้เลย ครับตอนนี้ก็ มืดได้ทีแล้วนะครับถึงเวลาที่มาดูเบ็ดกันแล้วไปครับเราไปลุ้นกันดีกว่าดูเบ็ดตาแรกเรามีอะไรไหม ดูฮะ อุปกรณ์ก็มีสวิงครับเหมือนเดิม ง่ายๆป่าจะรกหน่อยนะฮะ โอเคเรามาดูกันดีกว่า มีอะไรหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับเหยื่อหมด โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย นะครับ เกี่ยวเหยื่อกลับคืนที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปเราไปกันต่อ ครับมาคนเดียวครับอาจจะมืดหน่อยว่างๆบรรยากาศดีๆ ก็มาเที่ยวหาปูหาปลาทงปูทงปลากันครับ นี่ก็อีกหนึ่งตาครับมีอะไรไหม อุ้ยมีครับตานี้มีครับ มี ดูอะไรนะ ปลาอะไร ติดเบ็ดฮะ โอ้โหปลากดครับผม นี่ฮะ ตัวสวยเลยนะฮะ ปลากด ดูครับ เอาเป็ดขึ้นก่อนฮะ ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ ดูฮะ ใสสวยเลยนะฮะเนี่ย ครับวิธีทำมาหากินแบบนี้ก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ขึ้นอยู่กับว่า จังหวะและโอกาสนะครับ นี่ครับ เบ็ดผมอยู่นู่นอีกหนึ่งคัน อันนี้ไม่มีอะไรนะครับเงียบ ไปเราไปกันต่อเลย นี่ครับแล้วก็อีกหนึ่งตาครับ แต่นี้เงียบไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูครับ เหยื่อยังวิ่งอยู่นู่นเลย ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ ถึงตาแล้วนะครับแต่ทำไมตานี้เป็นอย่างนี้ฮะ มาดูกันครับ โอ้โห ทำไมสายเบ็ดผมกระโดดขึ้นมาอยู่บนสวรรค์ <laughs> เหยื่อหายนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเกลี่ยเหยื่อแป๊บนึง ครับมาถึงอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย คันหายก็ไปนู่นเลย ครับมาช่วยกันลุ้นเลยนะฮะ มีอะไรหรือเปล่า ไม่หายแบบ ไม่มีวีแววจะกลับ แต่ก่อนจะลุ้นผมขอตักหอยเชอรี่ก่อนนะฮะ เดี๋ยวหนี มาดูกัน อันนี้เป็นอะไร โอ้โห ขาดเลยครับ ทั้งหักทั้งขาดครับไม่รู้ปลาอะไร โอ้ ดูครับ โอ้ เสียดายเลยนะครับดูสายเบ็ด ผลสรุปว่าคืนนี้เราก็ได้แค่ตัวเดียวเองนะฮะ แต่เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้า สรุปว่าปรากฏหนึ่งตัวเหมือนเดิม ครับสวัสดีตอนเช้านะครับได้เวลามา ดูเบ็ดกันอีกแล้วนะครับ เรามาลุ้นกันตอนเช้าอีกรอบนึงดูว่า จะมีอะไรหรือเปล่า ถ้ายังไงก็เดี๋ยวตามไปลุ้นกันเลยนะครับ ครับมาถึงตาแรกแล้วนะครับ ตาแรกมีอะไรบ้างโอ้มีครับผม มี ดู ตาแรกกระโดนแล้วนะฮะ อะไรปลาดุกก็ อึ๊บ ดูครับ ตาแรกกระโดนแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ย นี่ครับตาแรกครับปลาดุก โอ้โหสวยงามเลยหมานครับหมานวันนี้ เช้านี้ฉม่วยอีกแล้ว นี่ครับ ดู ปลาดุก นี่ฮะ ตัวสวยเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ มีหรือเปล่าตาที่สอง ผมยกเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีอะไรเลย ตาที่สามก็ ไม่มีอะไรเหยื่อหมด ไปต่อครับ ครับ มาถึงตาที่สี่แล้ว มีอะไรหรือเปล่าเรามาลุ้นกัน โอ้ครับผม ตาที่สี่สายเบ็ดหงิกเลยนะฮะ ที่สี่สายเบ็ดหงิกเลย ดูครับ ที่แน่ๆมีแน่ครับ ดูครับปลาดุก โอ้ยดูครับผม ดู มีครับตานี้มี ฮะปลาดุก หัวใจ ปลาดุกครับผม ดูครับฉม่วยอีกแล้ววันนี้ โอ้ย ดูคันเบ็ด หลวมเลย นี่ธรรมชาตินี่ผมว่าถอนคันเบ็ดเลยนะครับเนี่ย โอ้ ดูครับดูโอ้ย ดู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  ดูดู ปลาดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่ ดูครับผม นี่ โอ้ยยกเลยดีกว่าเดี๋ยวหลุด โอ้โห ตัวนี้ โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้ยดูไซส์ครับดูไซส์ ไม่อะ โอ้โหเป่งเลยครับ โอ้โห ใหญ่มากดูครับ ดูดูดู ปลาดุกนาด้วยโอ้โห สุดยอดเลยตัวนี้ ครับเดี๋ยวจะจับให้ดูฮะ แป๊บนึง โอ้โหใหญ่มากฉม่วยอีกแล้วครับ แป๊บนึง นี่ก็ยังแข็งแรงอยู่ โอ้โหนี่อ่ะ โอ้ใหญ่ ไปเองเลยครับอ้วนตบเลย สองตัวแล้วเช้านี้ ดูฮะ โอ้สองตัวสวยๆ ปลาดุกนานะครับ โอเคเราไปลุ้นกันต่อเลยนะครับดูต่อไปว่าจะหมานหรือเปล่าฉม่วยหรือเปล่าไปตอนนี้ผมก็กู่มาทั้งหมด4คันแล้ว เดี๋ยวดูว่า ไอ้ที่เหลืออีกเมื่อคืนหักไป1คัน เบ็ดทั้งหักทั้งขาด เดี๋ยวเรามาลุ้นวันนี้ดูว่าเช้านี้ดูว่าจะมีสักกี่ตัวไปครับไปดูที่เบ็ดแล้วครับตาที่5ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย โอเคอันนี้ไม่มีอะไรนะครับเหยื่ออยู่เหมือนเดิม เราก็มาถึง อันนี้ตาที่7นะครับ ตาที่7ของเรามีอะไรมาโอ้มีครับผม นู่น ปลาอะไรครับน่ะ ขาวเลย ปลาอะไร เฮ้ย โอ้โหปลาช่อน <laughs> ดูครับ ปลาช่อนตัวยังใหญ่เหลือครึ่งเดียว ปลาอะไรมันกินเนี่ย โหดมากเลยเนี่ย ดู ครับ มาถึง ตาที่8แล้วนะครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวเราจะเก็บเย็นนี้เราจะเปลี่ยนหมายใหม่ครับ ไปต่อครับ ครับตอนนี้เราก็เก็บเบ็ดกันเรียบร้อยแล้วเก็บจนหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราไป ดูกันชัดๆที่บ้านอีกทีนะฮะ ครับเมื่อวานที่ผมชวนพี่น้องไปหากับข้าวกันครับก็สรุปมาแล้วว่า กู้ตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็กู้ตอนเช้าอีกรอบนึงก็ได้มาเท่านี้แหละครับ ปลาดุก2ตัวกับปลากด1ตัวฮะ นี่ฮะ ดูปลาดุกครับ โอ้ยไซส์สวยเลยครับ ไซส์ big อ้วนตุบเลย ก็ เป็นอันว่าผมสรุปให้ดูแค่นี้นะครับแล้วก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้ามีอะไรดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมจะ นำมาให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ